ตอนนี้มาเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์บ้านไร่กาแฟนะครับอำเภอหนองแซงจังหวัดสระบุรีครับ ตรงนี้นึกถึงบรรยากาศ ที่งานวัดเลยนะฮะเห็นไหมฮะ นี่งานวัดเป็นอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีปืนลมอ่ะมีปืนลมสำหรับยิงครับ เนี่ยยิงแล้วก็ มันจะมีหุ่นอ่ะ ถ้าเกิดว่ายิงโดนนะจะมีหุ่นก็จะมาเต้นระบำอยู่ในตู้นี้ฮะ เดี๋ยวทำให้ดูนะฮะ นี่กดนะนี่ก็เป็นแดร็กคูล่าครับ เหมือนงานวัดบ้านผีสิงเลยฮะ เดี๋ยวดูตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นโครงกระดูกนะฮะ คอนเสิร์ตดนตรีโครงกระดูกครับ กดนี่ครับ อันนี้รูปมาเต้นด้วยฮะอันนี้ตกใจหมดครับ